ข้าคือผู้ที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ เขากล่าวอย่างมั่นใจ ซาเรนดูดซับพลังของสุชาติจนเขาอ่อนแรงลง และซาเรนก็ใช้ไม้เท้าฟาดเข้าที่ดาบสมุทรจนมันหัก สุชาติที่ไร้อาวุธดูเหมือนกำลังจะเสียท่า ซาเรนจึงพูดขึ้น แม้แต่อาวุธเทพเจ้ายังรักษาไว้ไม่ได้ เจ้ายังจะปกป้องผู้อื่นได้อีกหรือ ขณะที่ความหวังของสุชาติกำลังริบหรี่ ทหารปลากำลังเสียเปรียบเสียงคำรามดังขึ้นจากด้านข้าง ดุกอุยนำกองทัพเข้ามาพร้อมน้ำจากทะเลสาบที่พวกเขาอาศัยอยู่ แม้จะไม่ใช่น้ำบริสุทธิ์ที่แท้จริง แต่ก็พอที่จะล้างคำสาปได้ นักรบของดุกอุยสาดน้ำใส่ปลาผีดิบทำให้พวกมันร้องด้วยความเจ็บปวด และละลายกลับคืนสู่สภาพปลาธรรมดา ทหารของสุชาติเมื่อเห็นดังนั้นกำลังใจก็กลับคืนมา พวกเขาต่อสู้ด้วยความหวังใหม่ สุชาตินึกถึงคำสอนของปู่ชโดที่ว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากอาวุธแต่มาจากผู้ใช้ สุชาติหยิบดาบของทหารที่เสียชีวิตขึ้นมา ซาเรนหัวเราะเยาะ เจ้าบ้าไปแล้ว สุชาติ ขนาดอาวุธเทพของเจ้ายังสู้ข้าไม่ได้ เจ้าจะเอาดาบธรรมดาเล่มนั้นมาสู้กับข้าหรือ เจ้าช่างโง่นัก ข้ามองเจ้าผิดไป ข้าผิดหวังจริงๆ สุชาติจับดาบด้วยความแน่วแน่ แล้วทันใดนั้นแสงสีเหลืองอ่อนก็ปกคลุมดาบนั้น สุชาติเข้าฟาดฟันดาบใส่ซาเรน ซาเรนยิ้มอย่างมั่นใจว่าไม้เท้าของเขาจะรับการโจมตีได้ แต่ไม้เท้าของเขากลับถูกตัดขาดออกเป็นสองท่อน ดาบธรรมดาเล่มนั้นได้ผ่าลงกลางหัวของซาเรนทำให้ซาเรนเริ่มละลาย ซาเรนผู้ที่ฉลาดรอบคอบเสียท่าเพราะความประมาทของตน ปลาผีดิบกลายเป็นฝุ่นผง แสงสว่างแห่งความหวังเข้ามาแทนที่ความมืด สุชาติประกาศชัยชนะ และพยักหน้าให้ดุกอุยเป็นการขอบคุณ ความสงบสุขกลับมาสุชาติ นาวา และดุกอุย ได้แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายที่บ้านเกิดของตน สงครามจบแล้วแต่คลิปยังไม่จบ มาดูว่าเหล่าเสนาธิการของทั้งสองฝ่ายมีใครกันบ้าง สุชาติเป็นปลาช่อนที่เฉลียวฉลาด รอบคอบ และมีไหวพริบ เขามักจะดูขี้เล่นในยามปกติ แต่เมื่อถึงเวลาสำคัญ ทุกคนต่างไว้ใจให้เขาเป็นผู้นำ เขามีความสามารถพิเศษที่เรียกว่าสายตาแห่งสายน้ำทำให้สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรู และคาดการณ์การโจมตีได้แม่นยำ แม้ในน้ำขุ่นหรือกระแสน้ำเชี่ยว สุชาติ เขาวางตัวได้ดีทุกสถานการณ์ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผู้คนรัก และเคารพสุชาติ นาวา ปลากระพง นักรบเงียบผู้ทรงพลัง นาวาเป็นปลากระพงที่พูดน้อย แต่การกระทำของเขาสำคัญกว่าคำพูดหลายเท่า เขาเคยช่วยชีวิตสุชาติในสนามรบทำให้ทั้งสองเป็นสหายร่วมรบกัน ความสามารถของนาวาคือกรอกเกล็ดมรกตซึ่งทำให้เกล็ดของเขาแข็งแกร่งเป็นพิเศษ สามารถป้องกันการโจมตีรุนแรงได้ แม้จะเป็นปลาที่ดูนิ่งสงบ แต่นาวามีความมั่นใจในตัวเองสูง และเป็นแนวหน้าที่กล้าหาญของกลุ่ม ดุกอุย ปลาดุก นักรบผู้ภักดีและซื่อสัตย์ที่สุด ดุกอุยเป็นปลาดุกที่มีร่างกายกำยำ น่าเกรงขาม แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดไม่ใช่เพียงพลังของเขา แต่เป็นความซื่อสัตย์และภักดีอย่างที่สุดต่อผู้มีพระคุณในชีวิตของเขา ดุกอุยเติบโตมาอย่างยากลำบาก เป็นปลากำพร้าที่ถูกชโด ปู่ของสุชาติ เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็ก เขาจึงเคารพและรักชโดเสมือนเป็นพ่อแท้ๆ ต่อมาเมื่อปู่ชโดของสุชาติเสียชีวิต ดุกอุยจึงตัดสินใจติดตามสุชาติดุกอุย พร้อมจะแลกชีวิต เพื่อปกป้องสุชาติและพวกพ้องโดยไม่ลังเล เขายังมีความสามารถพิเศษที่เรียกว่าสายฟ้าสถาน ซึ่งทำให้สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าในน้ำได้ แม้จะเป็นนักรบที่ดุดัน แต่ภายในใจของดุกอุยเต็มไปด้วยความเศร้า คมสัน ปลากระสง จอมเจ้าเล่ห์แห่งกลุ่มคมสันเป็นเพื่อนของสุชาติมาตั้งแต่เด็ก เขาเป็นตัวสร้างสีสันให้กลุ่ม เป็นปลาที่มักจะมีความมั่นใจแบบผิดๆ แต่กลับกลายเป็นเสน่ห์ของเขา เพราะมักทำให้เพื่อนๆ หัวเราะได้ในยามเครียด แม้ภายนอกจะดูเหมือนไม่จริงจัง แต่ในสถานการณ์ที่คับขัน คมสันสามารถใช้เล่ห์เหลี่ยมของเขาหลอกล่อศัตรูได้อย่างแนบเนียน ด้วยความสามารถเงาแห่งวารีเขาสามารถเปลี่ยนสีตัวเองให้กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมทำให้ศัตรูจับตัวเขาได้ยาก และใช้กลอุบายเพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้เขาคือผู้ที่ทำให้ทีมนี้มีชีวิตชีวา เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ และเป็นคนที่ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดในทุกสถานการณ์ ดาคัน ดาคันเป็นคนเจ้าเล่ห์ฉลาด และมีความทะเยอทะยานสูง เขามักวางแผนอย่างละเอียดเพื่อบรรลุเป้าหมายของตนเอง ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของผู้อื่น และพร้อมจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ เฟนมิน เฟนมินเป็นคนเย็นชาและไร้ความเมตตา เขาชอบใช้กำลังและความรุนแรงในการแก้ปัญหา เชื่อมั่นว่าความกลัวคือสิ่งที่จะทำให้ผู้คนยอมสยบต่อเขา มีนิสัยโหดร้ายและชอบเห็นผู้อื่นทนทุกข์ ซาเรน ซาเรนมีนิสัยขี้โกง ชอบหลอกลวง และใช้เล่ห์กลในการบรรลุเป้าหมายของตนเอง มีความเชี่ยวชาญในการบิดเบือนความจริง และทำให้คนรอบข้างสับสนเพื่อประโยชน์ส่วนตัว เป็นคนเจ้าแผนการและไม่ไว้วางใจใครง่ายๆ ซิมบา ซิมบาเขาเป็นผู้นำที่ฉลาดสงบเยือกเย็น การเคลื่อนไหวของเขาต้องมีเหตุผลเสมอ เป้าหมายของเขาคือการยึดครอง และควบคุมทุกดินแดนที่เขาสามารถเข้าถึงได้ เพื่อสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง เขาต้องการที่จะเป็นผู้ปกครองที่ไม่มีใครสามารถต่อต้านได้ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ของเราสร้างเรื่องเล่าดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ